Okay, there's a lot of coal here you this move. grenade out okay

เนี่ยตาตาปืนตัวที่ไหนเหรอเจ้าฉันเข้าอยู่บ่ก็ แล้ใครยิงตัวประกันไว้รัน